ที่เข้าแถวต่อตรงนี้ลูก
ก็จริงๆอ่ะหนูไม่ได้คิดว่าเด็กจะ enjoy ขนาดนี้อะนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าแต่พอมาอยู่กับเด็กแล้วเหมือนวันนี้มีเด็กมาคุยกับหนูว่า อยากให้พี่ๆมาให้นานกว่านี้ แบบ ไม่เคยเจออะไรที่สนุกแบบนี้แล้วมีคนเยอะแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้มานานกว่าที่มาตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะอยากให้มาอีกทุกๆปีเลยที่น้องเขามาคุยกับหนูนะ มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่า มันดีแล้วที่เราทำให้เด็กเขาได้มีความรู้สึกอีกแบบนึงที่เขาอาจจะยังไม่เคยเจอมาเลยด้วยซ้ำเงี้ยค่ะ
ปกติไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> น้องแบบมาติดเยอะมากเลยทำให้แบบชอบเลยโดยเฉพาะน้องแบมอะค่ะแบบติดมากแล้วหนูก็ชอบน้องด้วย
ขอบคุณนะด้วยที่พามาอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็สวยมากบรรยากาศดีมาก
ขอบคุณทุกคนครับที่แบบทำให้งานที่แบบเป็นงานที่แบบสมบูรณ์แบบมากครับ ผมแบบผมประทับใจมากแล้วที่ผมมา แบบมันมีความสุขมากแล้วที่แบบมาเจอเด็กๆไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าเด็กทุกคนเหมือนแบบไม่ใช่ครูไม่ใช่เด็กแต่แบบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แบบผมตื้นตันจริงๆตอนที่แบบที่พี่บอกว่าให้อ่านในพวกนั้นจากเด็กจะส่งให้พวกเราครับ ผมแบบ ผมมีความสุขมากครับตื้นตันครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
อ้าวนู่น
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่พึกนะคะ ที่จัดกิจกรรมแบบนี้มาครั้งที่ 11 แล้วเนาะ ก็มีโอกาสมาครั้งแรกนะคะ ที่นี่แบบคุณครูและนักเรียนน่ารักมากจริงๆก็แบบมีโอกาสก็อยากมาอีกนะคะ
คนค่ะ
มายมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ทั้งครูด้วยแล้วก็พวกเราที่มาด้วยกันด้วย แบบ หนูว่ามันดีมากรอบเนี้ย โอ๊ยทำไมเสียงสั่นเสียง
มีความดราม่าขึ้นมานิดนึง
ไม่ได้ดราม่าแต่แบบว่ามันรู้สึกว่ามันดีจริงๆแล้วแบบว่าเราก็แบบขอบคุณพี่พึกที่มันทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นและทำให้เรามาเจอกัน เพื่อนรักใหม่เต็มเลยเนี่ย
ในเพื่อนรักเยอะ
แล้วก็หวังว่าแบบรอบหน้าเราอาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีก ใช่
แบบมาอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณพี่มายก่อนละกันที่ชวนมา ขอบคุณพี่พึ่งที่จัดกิจกรรม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมา enjoy กันอย่างนี้หนูไม่คิดว่าเด็กจะแบบ เด็กจะเข้ามามีเขาเรียกมี เขาเรียกว่าอะไรนะ friendly ขนาดนั้นน่ะ ก็ดีใจเหมือนกันที่ว่าอยู่ดีเด็กก็เข้ามาคุยกับเราทั้งที่เราอะคุยไม่เก่ง แล้วก็ไม่ชอบเด็ก
เด็กอยู่แล้วป่ะ
แต่รอบนี้มันก็ happy
happy สุดๆ
ครับ
ขอบคุณคนที่มาบริจาคของด้วยกันค่ะ คือถ้ามันจะไม่เกิดเลยถ้าเกิดไม่มี ผู้บริจาคของใจดีคนนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นเงินสิ่งของทุกอย่างคือเยอะมากๆหนูไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้เอามาให้กับน้องๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ happy คุณครูแบบน่ารักมากๆหนูไม่คิดว่าจะได้เจอจะได้พูดคุยจะได้แบบเนี่ยอย่างเตยพี่วีพี่อย่างเงี้ยคือน่ารักค่ะหนูชอบ หนู happy กับกิจกรรมนี้มากขอบคุณค่ะ
คนจัดกิจกรรมแล้วก็ทุกๆคนที่ชวนมาแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านเลยนะคะ ที่ทั้ง friendly แล้วก็ ช่วยเหลือกันมาตลอดจนจบงานนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาหมดแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกคนแล้วก็เพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ที่ดี แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจมาทริปนี้ คืออาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นแต่ว่า มันทำให้มีรอยยิ้มแล้วก็ความประทับใจในหลาย ๆ เรื่อง ครูก็น่ารักทุกคนค่ะ แล้วก็เด็ก ๆ ก็น่ารักด้วยค่ะแต่ถ้ามีโอกาสอีกก็จะกลับมาอีกครั้งนะคะ
ก็ รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณแทนเด็กๆนะคะที่มามอบโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆ กิจกรรมดีๆให้นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะอาจจะมีขาดตกบกพร่องเยอะไปบ้างนะคะ ก็ขอโทษ ใน ตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนที่ผิดพลาดแล้วก็ขอบคุณในส่วนที่มีความสุขที่ทำร่วมกันค่ะ
ครับ สำหรับผมนะครับ ไม่ได้เป็นครูที่นี่ แต่หัวใจอยู่ที่นี่ ก็ต้องมานะครับ มาช่วยเหลือแล้วก็ ขอบคุณนะครับ คณะ ทีมงานทุกท่านนะครับ รวมไปถึงคณะครูโรงเรียนบ้านเปียงซ้อครับพี่น้องๆทุกคนนะครับ ขอขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ได้ประสบการณ์ใหม่จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมหรือว่าคณะครูทุกท่านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
ยินดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดีใจแต่เด็กๆตัวตีทางทีมงานเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของละออนบนดอยนะคะ ได้รวบรวมทั้งกำลังทรัพย์ทั้ง สิ่งของ อย่างหลายๆอย่าง เสียสละเวลา ตีแทนที่จะได้ไปแอวไปม่วนตังอื่น แต่กลับใจเวลาตรงเนี้ย มาเสียเวลาตีโรงเรียนของเฮานะคะเนาะแล้ว ทำให้โรงเรียนเฮาเนี่ย ดูมีชีวิตชีวาขึ้น
ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่มอบความสุขให้กับน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่พวกพี่มาบริจาคของให้กับพวกหนูค่ะ
ในนามของครูก็ รู้สึกภูมิใจเนาะแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ทุกคนมาที่นี่ แล้วก็ สร้างพลังบวกให้กับเด็กๆเยอะ จากที่ เด็กก็มาปกติใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้มันเด็กก็มาบอกว่าครูครับพรุ่งนี้ต้องมาอีกไหมอยากมาอีกเนาะเราก็เอ๊ะพรุ่งนี้ก็ปล่อยพี่เขาพักหน่อยเขาจะกลับแล้วเนาะเด็กว่าจะมาแหมอีเนี่ยครูก็เลยว่าเออโอเค <laughs> ถ้าจะมาก็มา ก็ภูมิใจที่ว่าเด็กมีความสุขเนาะ
สำหรับผมก็ไม่ใช่ครูที่โรงเรียนนี้นะครับ แต่ก็เหมือนเป็นนั่นแหละครับ <laughs> เหมือนจะเป็นครูที่นี่อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ก็ทริปนี้เป็นทริปที่ ครบ1 เดือนพอดีที่ผมย้ายมาที่น่านนะครับ ก็บรรยากาศมันก็ทำให้คิดถึงที่เก่าที่อยู่ที่นู่นก็ชายแดนเหมือนกัน เป็นเด็กดอยเหมือนกันครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่มีโครงการแบบนี้ เพราะว่าตอนแรกคุยกับบีมว่าอ๋อมีพี่คนนึงเขาติดต่อมาผ่าน เอาถ้าทำเพจอยู่เราก็เพจอะไรก็ไปดูแบกเป้ช่วยน้องไปดู ผมว่าอ๋อพี่พึกเป็นคนท่าวังผาอ๋อ ก็เลยติดตามดูกิจกรรมมาก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมทึ่งที่ตรงครั้งที่11แล้วเงี้ยครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผม ไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงๆครับไม่รู้เลยเพราะว่า ธรรมชาติที่ผมอยู่ที่นู่น7 ปีนู่นก็ เขาไปเองเลย นะครับก็เราก็ไม่ได้ ติดต่อสอบถามอะไรมาทางนี้ด้วยครับก็แต่ก็ต้องรู้สึกก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พึกขอบคุณทีมงาน ชาวแบกเป้ช่วยน้องครั้งที่11ทุกคนทุกท่านนะครับที่เดินทาง มาทำกิจกรรมมาสร้างกิจกรรมให้กับเด็กๆที่นี่นะครับก็สังเกตดูทุกวันเขามีความสุขนะครับเด็กมีความสุขเราก็ happy เราก็โอเคแล้วเรา mission เรา complete แล้วครับ
มา list มาคือทุกคนพูดทีละข้อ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 จนมาถึงบีมตอนนี้ ไม่มีแล้วนะคะแต่ก็มีสิ่งที่อยากจะพูดคือขอบคุณค่ะขอบคุณจากใจขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนที่มา ตรงนี้นะจุดนี้นะคะ เสียสละทุกอย่างเลยเวลา เสียไม่เคยเจออากาศหนาวก็มาเจอที่นี่นะคะไม่เคยเจอไม่เคย เรียกว่ายังไงอะ ความลำบากใช่ไหมคะอาจจะลำบากกว่านี้หรือไม่เคยเจอลำบากแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ รอยยิ้มของเด็ก ความดีใจของเด็กที่นี่ความดีใจเขาเรียกว่า ความประทับใจ คือเด็กทุกคนมาพูดให้ฟังว่า หนูชอบมากหนูสนุกมาก หนูได้ของกลับบ้านเยอะมากหนูได้ขนมหนูได้เล่นเกมหนูได้อะไรต่างๆจากพี่ๆเนี่ยเยอะมากเลยหนูอยากให้พี่ๆเข้ามาอีกหนูชอบค่ะเนี่ยค่ะคือ เด็กพูดแบบนี้คือ เขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นสิ่งที่ ขนาดหนูเป็นครูอยู่ที่นี่ไม่ได้เป็นคณะที่มาบริจาคไม่ได้เป็นคณะที่เอาสิ่งของมาให้ยังรู้สึกภูมิใจเลยพวก พี่ๆน้องๆทุกคนน่าจะประทับใจและภูมิใจมากๆค่ะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาช่วยเหลือช่วยมาแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆที่นี่ขอบคุณค่ะ
สำหรับผมนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น ดูหน้าแล้วเป็นครูเก่าที่สุดทั้งหมดนะครับ
เก่าที่สุด
<laughs> มาก่อนเพื่อนนะครับเนาะอ่ะจุดเริ่มต้นเนาะของโครงการนี้ก็คือเหมือนที่ครูหรือทุกคนพูดมาครับก็คือทางพี่พึกเนาะ ได้ประสานมาทางครูบีมนะครับก็คือครูบีมก็มาปรึกษากันก่อนเนาะว่า จะจัดกิจกรรมยังไงดีนะครับ ก็ ดำเนินการมาตามที่เห็นเนาะอาจจะมีติดขัดอะไรบ้างเล็กน้อยก็ เราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ สุดท้ายนี้เนาะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทีมงาน ทางคณะครูหรือทางเขยเนาะ <laughs> ที่ช่วยดำเนินการ กิจกรรมต่างๆนะครับให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับเด็กๆได้มีโอกาส ที่จะพบเจอกับ คนใหม่เนาะคนแปลกหน้าหรือ ได้รับสิ่งของที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเขานะครับ